มหาเศรษฐีซีอีโอแกล้งเป็นเจ้าชายนิทราเพื่อทดสอบว่ามีใครห่วงใยเขาจริงหรือไม่แต่เมื่อหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งยอมทุ่มหมัดตั๋วเพื่อรักษาเขากลับกลายเป็นว่าใครกันแน่ที่กำลังทดสอบใคร สัญลักษณ์การชนกันการไทยรถความลับและความจริงสุดท้ายที่คุณคาดไม่ถึง ดูให้จบเพราะไม่มีอะไรเป็นอย่างที่เห็นใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวเปลวไฟ เสียงฝนกระทบกระจกหน้าต่างดังแผ่วเบาแต่ต่อเนื่อง กลิ่นอับของห้องโรงพยาบาลลอยคลุ้งในอากาศ แสงไฟนีออนสั่นไหวเล็กน้อยเหมือนมันกำลังจะดับลง บนเตียงร่างสูงสง่าของคีรินนอนนิ่งไร้ปฏิกิริยาใด ฮ่าฮ่า เขามองทะลุเปลือกตาที่ปิดสนิทรู้สึกถึงผ้าห่มที่คลุมตัวกลิ่นยาฆ่าเชื้อแทรกเข้าจมูก น้ำฝนเดินเข้ามามือของเธอสั่น หัวใจเต้นแรง เธอนั่งลงข้างเตียงมองชายที่เธอคิดว่าไม่มีทางฟื้นขึ้นมา ดวงตาของเธอแดงก่ำเธอใช้เงินทั้งหมดเพื่อรักษาเขาแม้จะรู้ว่าโอกาสเป็นศูนย์ เธอจับมือเขามือที่เย็นเฉียบเหมือนไร้ชีวิต ฉันฉันขอโทษนะคะเสียงเธอสั่นเครือ เธอเอื้อมมือไปแตะใบหน้าของเขาเบา ฮ่าฮ่า ทันใดนั้น นิ้วของคีรินกระตุกเล็กน้อย น้ำฝนผงะหัวใจแทบหยุดเต้น เธอมองใบหน้าของเขาแต่ยังคงไร้การเคลื่อนไหว เป็นไปไม่ได้หรือเธอแค่คิดไปเอง เธอกลั้นหายใจยกมือขึ้นแตะมือเขาอีกครั้ง แล้วเปลือกตาของคีรินขยับ น้ำฝนถอยหลังแทบล้มเธอกลืนน้ำลายฝืดคอ แสงไฟนีออนกระพริบเธอหรี่ตามองดูใบหน้าของคีรินอีกครั้ง เงียบ ไม่มีเสียงใดนอกจากเสียงฝนที่ยังคงกระหน่ำลงบนหลังคา เธอสูดลมหายใจลึกพยายามบอกตัวเองว่าเมื่อกี้แค่คิดไปเอง แต่แล้ว อึก เสียงแผ่วเบาเหมือนเสียงคนพยายามกลืนน้ำลาย เธอเบิกตากว้างร่างกายเย็นเฉียบจนขนลุก มือของคีรินกระตุกอีกครั้ง เธอไม่คิดแล้วเธอพุ่งเข้าไปกดออดเรียกหมอแทบไม่ทัน คุณหมอคุณหมอคะเขาเขาขยับตัว แต่ก่อนที่เสียงฝีเท้าหมอจะดังขึ้น นิ้วมือของคีรินค่อยๆขยับช้าๆแล้วจู่ๆก็กำมือเธอแน่น น้ำฝนสะดุ้งเธอพยายามดึงมือออกแต่เขาจับไว้แน่นจนเจ็บ หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา แล้ว เปลือกตาของเขาเปิดออก ดวงตาสีเข้มจ้องมองเธอ สายตานั้นไม่ใช่สายตาของคนที่เพิ่งฟื้นจากอาการโคม่า มันเป็นสายตาที่ รู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งหมด น้ำฝนรู้สึกเหมือนร่างกายแข็งเป็นหินเธอขยับไม่ได้ ริมฝีปากของคีรินขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง เธอกลั้นหายใจรอคำพูดแรกของเขา เธอ ทำแบบนี้ทำไม เสียงของเขาแหบแห้งแต่หนักแน่น น้ำฝนหน้าซีด เธอควรจะตอบว่าอะไรดี น้ำฝนตัวแข็งทื่อมือของเธอยังถูกกำแน่นด้วยแรงที่ไม่น่าจะมาจากคนที่เพิ่งฟื้น เธออ้าปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา คีรินยังคงจ้องเธอลมหายใจแผ่วเบาแต่มั่นคง ฉันถามว่าทำไม น้ำฝนรู้สึกเหมือนถูกดึงจมลงไปในทะเลลึกหัวใจเต้นรัวจนแทบไม่ได้ยินเสียงฝนอีกต่อไป เธอพยายามตั้งสติรวบรวมแรงทั้งหมดแล้วพูดออกมาเสียงเบา ฉัน ฉันแค่อยากช่วยคุณ สายตาของคีรินไม่เปลี่ยนไปแม้แต่น้อยราวกับกำลังอ่านทุกความคิดในหัวของเธอ ช่วยฉันหรือช่วยตัวเอง น้ำฝนสะอึกเธอไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไร คีรินค่อยๆขยับตัวขึ้นเสียงขยับผ้าปูเตียงดังก้องในห้องที่เงียบกริบ ดวงตาของเขาว่างเปล่าแต่เยือกเย็น เธอ ใช้เงินทั้งหมดของเธอเพื่อรักษาฉัน น้ำฝนพยักหน้าช้า ฮ่าฮ่า ทำไม คำถามเดิมถูกย้ำอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันแหลมคมกว่าเดิม น้ำฝนรู้สึกเหมือนถูกบีบหัวใจ เธอควรจะพูดอะไร บอกความจริงหรือโกหก แล้วทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเร่งรีบของหมอดังขึ้นนอกห้อง คีรินคลายมือจากเธอทันที แววตาของเขาเปลี่ยนไปกลับไปเป็นชายที่เพิ่งฟื้นตัวราวกับเมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้น น้ำฝนมองเขาอย่างไม่อยากเชื่อ นี่มันอะไรกันแน่ ประตูห้องเปิดออก เสียงหมอและพยาบาลดังแทรกเข้ามา แต่ในหัวของน้ำฝนมีเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง คุณคีรินคุณฟื้นแล้วเหรอครับ หมอรีบเข้ามาตรวจอาการมือจับข้อมือคีรินเช็คชีพจรแววตาดูประหลาดใจแต่เต็มไปด้วยความหวัง พยาบาลรีบกดเครื่องวัดสัญญาณชีพเสียงเครื่องดังปี๊บปี๊บอย่างเป็นจังหวะ เป็นไปได้ยังไงคุณอยู่ในสภาพโคม่ามานานหมอพึมพำน้ำฝนยืนนิ่งอยู่ข้างเตียงพยายามประมวลเหตุการณ์ทั้งหมด เมื่อกี้เขาเพิ่งกุมมือเธอแน่น และถามเธอด้วยแววตาที่เหมือนรู้ทุกอย่าง แต่ตอนนี้เขานอนนิ่งเหมือนคนที่เพิ่งฟื้นจากความตายจริง ฮ่าฮ่า เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หรือเธอแค่คิดไปเอง เธอจ้องมองเขาพยายามมองหาความจริง แต่แล้ว ริมฝีปากของคีรินค่อยๆขยับ ผมผมอยู่ที่ไหน น้ำเสียงของเขาสั่นเครือเต็มไปด้วยความมึนงงราวกับเขาไม่รู้จริงๆว่าตัวเองเป็นใคร น้ำฝนสะดุ้ง เขาจำอะไรไม่ได้ หมอหันมาหาเธอสีหน้าเคร่งเครียด คุณน้ำฝนเขาฟื้นแล้วแต่นี่อาจเป็นผลข้างเคียงจากภาวะโคม่า เธออ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างแต่แล้ว เธอเห็นดวงตาของคีรินสบตาเธอแวบหนึ่ง เพียงเสี้ยววินาทีเธอมั่นใจว่าเห็นรอยยิ้มบางๆผุดขึ้นมุมปากเขา เป็นรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของคนที่จำอะไรไม่ได้ น้ำฝนรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เขากำลังแกล้งหมออยู่หรือเปล่า น้ำฝนยืนนิ่งราวกับร่างกายถูกตรึงอยู่กับพื้น เสียงหมอถามคิรินเป็นระยะคุณจำชื่อของตัวเองได้ไหมครับ เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนตอบช้า ฮ่าฮ่า ผมเขาเว้นจังหวะเหมือนต้องใช้เวลาคิดผมชื่ออะไรนะ หมอหันไปพยักหน้าให้พยาบาลอาการความจำเสื่อมชั่วคราวอาจเกิดจากภาวะโคม่า น้ำฝนกำมือแน่นรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เธอเผลอสบตาคีรินอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่พูดอะไรแต่เธอสังเกตเห็นปลายนิ้วของเขา มันกำลังเคาะลงบนผ้าปูที่นอนช้าๆเป็นจังหวะ เหมือนคนที่กำลังส่งสัญญาณบางอย่าง น้ำฝนกลืนน้ำลายฝืดคอรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ซึมออกมาตามฝ่ามือ เธอรู้ตัวแล้วว่าเขาจำได้ทุกอย่าง แต่เขากลับเลือกที่จะแกล้งทำเป็นจำไม่ได้ ทำไม เธออยากถามอยากตะโกนออกไปแต่ต้องข่มอารมณ์ไว้ หมอยังพูดต่อตอนนี้ต้องให้เขาพักฟื้นอย่ากระตุ้นให้เขากดดันมากไป น้ำฝนกัดริมฝีปากพยายามทำให้ตัวเองดูสงบที่สุด เธอควรเล่นตามเกมของเขาไหม หรือควรเปิดโปงว่าเขากำลังโกหก แล้วทันใดนั้น เสียงของคีรินดังขึ้นอีกครั้ง คุณคุณเป็นใครเหรอ น้ำฝนชะงัก เขากำลังลองใจเธออยู่ใช่ไหม น้ำฝนรู้สึกเหมือนถูกบีบหัวใจ คุณเป็นใครเหรอคีรินพูดอีกครั้งน้ำเสียงแผ่วเบาแต่แฝงความหมายบางอย่าง เธอจ้องเขาดวงตาสั่นไหว เขากำลังทดสอบเธอ แต่ทำไม เธอสูดลมหายใจลึกก่อนตอบเสียงเบาฉันชื่อน้ำฝนค่ะ เธอเฝ้าคุณมาตลอด เธอใช้เงินทั้งหมดของเธอเพื่อรักษาคุณ เธออยากจะพูดออกไปแต่ทำได้เพียงกลืนคำพูดเหล่านั้นลงคอ คีรินกระพริบตาช้าๆสีหน้าเรียบเฉยเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ปลายนิ้วของเขายังคงเคาะเป็นจังหวะบนผ้าปูเตียง น้ำฝนเริ่มแน่ใจ เขาไม่ได้ลืม เขากำลังเล่นเกมบางอย่างอยู่ หมอหันมาทางเธอคุณน้ำฝนผมขอคุยด้วยหน่อย เธอสะดุ้งก่อนจะพยักหน้าแล้วเดินตามหมอออกไป แต่ขณะที่เธอกำลังจะก้าวพ้นประตู เธอรู้สึกได้ถึงสายตาของคีรินที่มองตามหลังเธอ เธอหันกลับไปช้า ฮ่าฮ่า เขายังคงนอนอยู่ที่เดิม แต่ริมฝีปากของเขา ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบาง ฮ่าฮ่า มันเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เธอขนลุก ด้านนอกห้องพักฟื้น หมอถอนหายใจผมอยากให้คุณเตรียมใจไว้นะครับอาการความจำเสื่อมของเขาอาจใช้เวลานานหรืออาจจะถาวร น้ำฝนนิ่งเงียบไม่ได้ตอบอะไร แต่ในใจเธอ รู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง เธอเงยหน้ามองประตูห้องที่ปิดสนิท ในห้องนั้น คีรินกำลังยิ้มอยู่คนเดียวในความมืด ราวกับกำลังวางแผนบางอย่าง ภายในห้องพักฟื้น ไฟในห้องดับลงครึ่งหนึ่งทิ้งเงาวูบไหวบนกำแพง คีรินยังคงนอนนิ่งแต่ริมฝีปากของเขายกขึ้นเป็นรอยยิ้มบาง ฮ่าฮ่า เขาเลื่อนมือไปสัมผัสผ้าปูเตียงลูบไล้เนื้อผ้าช้าๆราวกับกำลังครุ่นคิด น้ำฝนเขาพึมพำชื่อเธอเบาๆเสียงแทบไม่ได้ยิน เขาจำเธอได้ทุกอย่าง จำได้ว่าเธอร้องไห้ข้างเตียงทุกคืน จำได้ว่าเธอใช้เงินทั้งหมดของเธอเพื่อรักษาเขาทั้งที่ไม่มีเหตุผลต้องทำถึงขนาดนั้น และที่สำคัญ เขาจำได้ว่าเขาแกล้งเป็นผักเอง ด้านนอก น้ำฝนยืนพิงกำแพงสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามทำใจให้สงบ เธอรู้ว่าเขาจำได้ แต่เธอไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร คุณน้ำฝนหมอเรียกเธอสะดุ้งก่อนจะหันไปสบตาเขา ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแจ้งเราได้ตลอดนะครับ เธอพยักหน้าเบาๆก่อนจะเดินกลับไปที่ห้อง มือของเธอสั่น เธอค่อยๆเปิดประตูเข้าไป ในห้องนั้นคีรินยังคงหลับตาดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เธอรู้สึกถึงบางอย่างในอากาศ บรรยากาศที่หนักอึ้งเหมือนสายตาที่มองมาแม้เขาจะยังหลับอยู่ เธอเดินเข้าไปนั่งข้างเตียงจับมือเขาเบา ฮ่าฮ่า มือของเขาอุ่นขึ้นไม่เย็นเฉียบเหมือนเมื่อก่อน เธอกำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่แล้ว นิ้วของเขากำมือเธอแน่นอีกครั้ง เธอสะดุ้งหัวใจแทบหยุดเต้น แล้วเขาก็ลืมตาขึ้นมาช้า ฮ่าฮ่า น้ำฝน เสียงของเขานุ่มแต่แฝงไปด้วยบางอย่างที่เธอไม่สามารถอ่านออก ฉันฝันแปลกๆน้ำฝนกลืนน้ำลายฝันอะไรเหรอคะ คีรินยิ้มมุมปาก ฝันว่า ฉันกำลังถูกหลอก เธอชะงัก ดวงตาของเขาจ้องทะลุเข้าไปในจิตใจเธอ แต่ไม่รู้สิฉันไม่แน่ใจว่าใครกันแน่ที่กำลังโกหก น้ำฝนรู้สึกเหมือนถูกเข็มแหลมทิ่มแทงเข้าไปในหัวใจ ฉันไม่แน่ใจว่าใครกันแน่ที่กำลังโกหก เสียงของคีรินยังดังก้องอยู่ในหัวเธอดวงตาสีเข้มนั้นจับจ้องเธอราวกับอ่านใจเธอออก เธอไม่อาจหลบสายตานั้นได้ บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก มือของเธอยังกุมมือเขาอยู่และเขาก็ยังคงไม่ปล่อย คุณหมายความว่ายังไงเธอพยายามคุมเสียงให้เป็นปกติ คีรินไม่ได้ตอบในทันทีรอยยิ้มที่มุมปากของเขาเจือจางลงก่อนจะถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่า ฉันรู้ทุกอย่างน้ำฝน หัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ คีรินโน้มตัวเข้ามาใกล้เสียงของเขาเบาจนแทบกระซิบ ฉันรู้ว่าเธอใช้เงินทั้งหมดของเธอเพื่อรักษาฉัน ฉันรู้ว่าเธอไม่เคยทอดทิ้งฉันแม้กระทั่งตอนที่ฉันเป็นผัก เขาหยุดก่อนจะยกมือขึ้นแตะแก้มเธอเบา ฮ่าฮ่า และฉันก็รู้ ว่าเธอไม่ได้ทำไปเพราะเงิน น้ำฝนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ดวงตาเธอร้อนเผาความรู้สึกทั้งหมดที่เธอพยายามกดไว้พังทลายลง แล้วคุณล่ะคะเธอพูดเสียงสั่นคุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร คีรินยิ้มจางๆสายตาของเขาอ่อนโยนลงอย่างเห็นได้ชัด ฉันต้องการรู้ ว่ามีใครสักคนที่รักฉันโดยไม่สนว่าฉันเป็นใคร เขาหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ และฉันก็ได้คำตอบแล้ว น้ำฝนรู้สึกเหมือนเวลาหยุดลง เขาค่อยๆดึงมือเธอขึ้นแนบอกขณะที่เสียงหัวใจของเขาเต้นเป็นจังหวะมั่นคง ฉันรักเธอน้ำฝน เธอเบิกตากว้างน้ำตาไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว แต่ คุณโกหกฉันคุณทำให้ฉันต้องเจ็บปวด ฉันรู้คีรินพยักหน้าและฉันก็พร้อมจะใช้ทั้งชีวิตของฉันชดใช้ให้เธอ น้ำฝนหัวเราะทั้งน้ำตางั้นฉันควรให้โอกาสคุณไหม คีรินยิ้มกว้างขึ้นฉันจะทำให้เธอไม่เสียใจที่เลือกฉัน เขากระชับมือเธอแน่นขึ้นก่อนจะโน้มตัวเข้ามาใกล้ แล้วเสียงฝนที่เคยหนักอึ้งก็ค่อยๆแผ่วลง เหมือนกับหัวใจของทั้งสองที่ค่อยๆผสานเป็นหนึ่งเดียวกัน